อ้าว นี่ไปไหนกันมาล่ะ ก็ไปนอนพักที่บ้านที่อยู่ในป่าน่ะตา โอ้ย ไปนอนกันได้ยังไง ย้อนกลับไปสมัยวัยรุ่น ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอม คุยกับเพื่อนว่าจะไปเที่ยวไหนกันดี พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเสนอมาว่าพ่อเขามีบ้านหลังหนึ่ง ปลูกไว้ให้คนไปเฝ้าสวน เฝ้าไร่ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว ก็เลยไม่มีใครอยู่ แต่มันจะอยู่ในป่า ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ทุกคนก็ไม่ติดอะไร จึงตกลงไปกัน ลักษณะของบ้านเป็นบ้านไม้ยกสูง ด้านล่างจะโล่ง มีแคร่ไม้ไว้นั่งเล่น มีโอ่งใบใหญ่ ฝังดินไว้ครึ่งใบ เพื่อให้น้ำมันเย็น ด้านบนมีห้องอยู่ห้องเดียว และมีระเบียงยื่นออกไป สภาพบ้านโดยรวมค่อนข้างเก่า คืนนั้นก็นั่งสังสรรค์กันตรงระเบียง อากาศเย็นสบาย นั่งคุยกันไปจนเกือบเที่ยงคืน เสียงอะไรวะ เฮ้ย กลางคืนในป่าแบบนี้เขาห้ามทักนะเว้ย ทำไมวะ บางทีคนเขาปล่อยของมา มึงไปทักเดี๋ยวมันจะเข้าตัวนะเว้ย
กูว่าคงเป็นเสียงสัตว์ละมั้ง อยู่ในป่าแบบนี้
นั่งกินกันไปได้พักใหญ่ เพื่อนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม มองมาที่ผม แล้วก็ทำหน้าตกใจ
เป็นไรวะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เราก็นั่งกินกันต่อไปได้สักพัก ชัยมันก็ชวนให้เข้าไปนั่งกินในบ้าน เพราะว่าอากาศเริ่มหนาว ก็เพิ่งรู้สึกว่าอากาศตอนนั้นมันหนาวขึ้นจริงๆ เราจึงย้ายเข้าไปกินในบ้าน ก็เห็นอาการชัยมันแปลกๆ
ยังหนาวอยู่ละมึง
มันบอกว่าเมื่อกี้ที่นั่งอยู่ข้างนอก ตอนที่มันตกใจ เป็นเพราะมันเห็นเงาดำโผล่ขึ้นมาจากด้านหลังผม เฮ้ย มึงตาฝาดหรือเปล่า ตาฝาดอะไรวะ เห็นเต็มตา ผมก็พยายามเปลี่ยนเรื่องคุย ไอ้แดงมันดันเล่าเรื่องผีให้ฟัง มันบอกว่าบรรยากาศได้ ผมสองคนนั่งฟังไปก็ลุ้นไป ระหว่างนอนอยู่ก็มีเสียง เหมือนเสียงผู้หญิงแก่ๆพูดว่า ออกไป กูก็รีบลุกขึ้นมาเปิดไฟที่หัวเตียง มองไปรอบห้องก็ไม่มีอะไร อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตู กูเลยค่อยๆไปเปิดประตู ข้างนอกอย่างมืด มองไปทางขวาก็ไม่เห็นมีอะไร แต่ว่าพอกูมองหันไปทางซ้ายนี่เนี่ย เต็มเต็ม เสียงอะไรวะ
กูว่าน่าจะเป็นกิ่งไม้มันหล่นโดนหลังคาละมั้ง
เออใช่ เออใช่
ไหนมึงเล่าต่อดิ สรุปแล้วมึงเห็นอะไร
โอเคโอเค พอกูหันไปทางซ้ายใช่ไหม กูว่านอนดีกว่าวะ ไปไปนอนก่อนก่อนวะเฮ้ย
อย่างเร็วเลยนะมึงอะ
ในห้องมีหน้าต่างแต่ไม่มีบานปิด ผมเลือกที่จะนอนด้านติดหน้าต่าง จะได้มองไม่เห็นด้านนอก พอหันมาอีกทีหลับกันหมด เวลานอนแปลกที่ผมไม่ค่อยหลับด้วยสิ ระหว่างที่นอนคิดอะไรไปเรื่อย ก็มีเสียงน้ำดังอยู่ข้างล่าง แถวแถวโอ่ง เสียงมันเหมือนใครกำลังอาบน้ำ ใครอาบวะ ก็อยู่กันครบนี่วะ ตอนนั้นนอนแข็งทื่อ ไม่กล้าขยับ พยายามจะปลุกไอ้แดง แต่ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น สักพักเสียงนั้นก็เงียบไป พอยังชั่ว ก็พยายามข่มตานอน กำลังจะเคลิ้มก็ต้องตกใจอย่างแรง มันมีเสียงเหมือนอะไรขูดที่พื้นจากด้านล่าง หรือจะเป็นสัตว์ แต่มันค่อนข้างสูงจากพื้น ไม่น่าจะมีสัตว์ ผมต้องนอนฟังเสียงแบบนี้ทั้งคืน จนฟ้าเริ่มสาง จึงกล้าที่จะหลับตานอน วันรุ่งขึ้นก็ถามพวกมันว่าได้ยินอะไรกันมั่งไหม ก็ไม่มีใครได้ยินอะไร
เมื่อคืนกูปลุกมึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
หลับเป็นตายเลยนะพวกมึง
เออ ไปดูดีกว่าว่าเมื่อคืนอะไรมันหล่นใส่หลังคา
เออ ไปดิ
พวกเราเดินดูกันจนรอบบ้านก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ติดกับบ้านเลย
กูว่าไม่น่าใช่เสียงจากกิ่งไม้ว่ะ
กูก็ว่างั้นว่ะ มีคนแกล้งหรือเปล่าวะ ใครจะมาแกล้งวะ อยู่ในป่าแบบนี้ ระหว่างที่คุยกันอยู่ ก็มียายคนหนึ่งเดินมาจากไหนไม่รู้ มาหยุดตรงที่พวกเรานั่ง ไม่พูดอะไรสักคำ แกจ้องมองหน้าทีละคน ยาย มีอะไรหรือเปล่า จะเอาอะไรหรือเปล่า ยายจะเอาอะไรนี่ เฮ้ยยาย
มีหมากให้ยายกินไหม
ไม่มีดอกยาย ไปหากะอื่นเถอะ ยายแกมองหน้าทีละคนช้าๆ ก่อนจะค่อยๆเดินหายไป คืนที่สอง เราก็ออกมากินกันตรงนอกระเบียงเหมือนเดิม โดยเมื่อตอนหัวค่ำเราได้ทำการไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ขอพักอาศัยเป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้จะเดินทางกลับ ก็ทำให้ทุกคนสบายใจขึ้น เฮ้ย
อะไรวะ
แหวนตกไปข้างล่างวะ ชัยก้มลงไปมองข้างล่าง ผ่านช่องไม้ มองเห็นอะไรวะ มืดมืด
พรุ่งนี้ค่อยลงไปเก็บดีกว่า ตอนนี้มองลำบาก
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย ใครโผล่หน้ามาไม่รู้อ่ะ ผมก็พยายามใจแข็ง ก้มลงไปดู ก็ไม่เห็นมีอะไร
กูว่ามึงตาฝาดละมั้ง ไม่มีอะไรหรอก เมื่อเย็นเราก็ไหว้ขอแล้ว
ทุกคนก็เห็นด้วย แล้วก็นั่งกินกันต่อ
ไปไหนวะ
ยิงกระต่ายหน่อย เอามาฝากนะเว้ย กับแกล้มหมดแล้ว
ชัยมาเล่าให้ฟังทีหลังว่า ระหว่างที่มันปลดทุกข์ มันก็มองอะไรไปเรื่อยเปื่อย เฮ้ย
เป็นไรวะ
ยะยะยะยาย
ยายไหนวะ
ยายที่เจอไม่เย็นน่ะ
ไม่เห็นมีใครเลย
มีคนแกล้งมึงหรือเปล่า
ใครจะมาแกล้งวะ
อะไรวะเนี่ยฮะ
เข้าไปในบ้านดีกว่าวะกูว่า
กูก็ว่างั้นว่ะ เราเข้ามากองกันในห้อง ไม่มีใครพูดอะไร พอเริ่มได้สติก็ชวนกันนอน แล้วพรุ่งนี้ค่อยออกแต่เช้า แต่ก็ไม่มีใครหลับลง อยู่ๆก็มีเสียง เสียงอะไรวะ
เหมือนคนอาบน้ำเลยวะ
เมื่อคืนกูก็ได้ยินเสียงนี้แหละ
ลองดูไหม
มึงดูดิ
ไม่กล้าวะเฮ้ย
เงียบแล้วว่ะ คราวนี้เป็นเสียงเหมือนมีใครกำลังเดินขึ้นมา เดินแบบลงน้ำหนักเท้า ทุกคนถอยมารวมกันที่มุมห้อง ทุกสายตาจ้องไปที่ประตู ไม่ไหวแล้วเว้ย อยู่ไหนวะ มาดิวะ ออกมาดิ ออกมา ผมกับไอ้แดงชะโงกหัวออกมาดู ก็ไม่เห็นอะไร เช้ามืดพวกเราก็รีบออกกันเลย โดยไม่ได้นอนกันทั้งคืน พอเดินเข้ามาในหมู่บ้าน ก็เจอลุงคนหนึ่ง แกถามว่า อ้าว นี่ไปไหนกันมาล่ะ ก็ไปนอนพักที่บ้านที่อยู่ในป่าน่ะตา โอ้ย ไปนอนกันได้ยังไง ทำไมล่ะครับ ชาวบ้านแถวนี้ เวลาไปหาของป่า ก็ต้องผ่านบ้านหลังนี้ บางคนเจอดวงไฟประหลาด ลอยพุ่งเข้าไปในบ้าน บางคนเห็นเปรตเดินไปมา แต่ที่ตาเจอกับตัว ตอนนั้นกำลังเดินกลับบ้าน กำลังจะเดินผ่านบ้านหลังนั้น ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องมาจากในบ้าน ก็แปลกใจว่าบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านร้าง ทำไมมีเสียงเด็กร้อง จึงเดินเข้าไปดู ก็เห็นผู้หญิงนุ่งสบายเฉียง ยืนทำท่าเหมือนอุ้มเด็กอยู่ ตาก็สติแตกวิ่งกลับบ้าน จับไข้ไปหลายวันเลย